ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่คิดจะปลูกสวนปาล์มควรจะปลูกระยะห่างเท่าไหร่1ไร่ปลูกได้กี่ต้นปลูกแล้วนี่ให้ปุ๋ยยังไง2 ปีครึ่งต้องสามารถตัดทลายขายได้วันนี้ผมมีคำตอบครับก่อนที่จะชมคลิปต่อไปนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยครับผมต้องการให้คนทำเกษตรมีกำไรแล้วก็ติดตามคนบ้าเกษตรเหมือนผมเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปดีๆความรู้เรื่องการเกษตรจากผมนะครับใช้ปุ๋ยเคมีอินทรีย์ตราปนินทองแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
เมื่อก่อนอ่ะไม่เจอตัวนี้ไปใช้เคมีก็ใช้เคมีในสวนปาล์มถ้าลายปาล์มมันไม่โตแต่พอมาใช้ปุ๋ยปลานิลทองน้ำหนักของแต่ละทลายมันต่างกันคนขึ้นไปดูบนลานเต็มหมดว่าทำไมปาล์มนี้มันหนักอย่างนี้ขณะว่าคนทำงานจ้างผมอ่ะก็มีถังลูกหนึ่งเป็นถังสีเขาเอาลูกร่วงของปาล์มมาใส่ไว้เต็มถังแล้วก็หิ้วมาพอมาทำของผมถังลูกนั้นแหละเท่ากันเลยน้ำหนักมันมากกว่าเยอะผมว่าเจอแล้ว <laughs> เจอแล้วตอบโจทย์แล้วผลของปุ๋ยปลานิลทองใส่ลงไปปุ๊บนี่7 ถึง 15 วันไส้เดือนขึ้นที่โคนต้นไม้ที่เราใส่เลยต้นอะไรก็ได้แล้วต้นไม้ไม้ที่เป็นใบใบเป็นมันหมดใส่สตอขวักเป็นมันหมดดูดีดูสวยขายง่ายน้ำหนักดีนี่ผมยังใช้อยู่เรียกผมแนะนำให้คนอื่นใช้หลายคนแล้ว
พิสูจน์เองต้นไม้เป็นผู้ตัดสินเด้อสิบอกให้
ใช่
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่คิดจะปลูกปาล์มน้ำมันนะครับผมต้องแนะนำเลยนะครับว่าปลูกปาล์มนี่ปลูกยังไงระยะห่างเท่าไหร่นะครับปกติปาล์มนี่ผมแนะนำเลยนะครับถ้าปลูกชิดกันต่ำกว่า9คูณ9หรือ10คูณ10ไอ้10คูณ10 1ประหยัดต้นพันธุ์เพราะว่าต้นพันธุ์เนี่ยต้นละ200ถ้าเกิดปลูก10คูณ10บางคนกลัวว่าจะไม่ได้ผลผลิต10คูณ10เมื่อใบสังเคราะห์แสงได้ไม่ชนกันนี่ได้รับแสงเต็มที่ทลายใหญ่กว่าเพราะว่าพืชทุกชนิดต้องการแสง 100% นะครับถ้าเราไปปลูกแบบขี้เหนียวอยากจะใส่8คูณ8ผมไม่แนะนำเลยนะครับเพราะว่าผลผลิตจะได้น้อยทลายจะเล็กเนี่ยลองดูนะครับระยะระหว่างต้นเนี่ย9เมตรระหว่างแถว9เมตรแต่เขาจะปลูกสลับแบบตาหมากลุกนะครับเพื่อให้เขาได้รับแสงมากที่สุดและคราวนี้วิธีการปลูกเนี่ยปลูกยังไงให้แตกใบอ่อนให้โตเร็วนะครับผมมีคำตอบตามผมมานะครับนี่ดูนะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมมาดูว่าเนี่ยปาล์มปีเดียวนะครับนี่ปาล์มผลนี่ปีเดียววิธีการปลูกผมแนะนำนะครับผมไม่ลองก้นหลุมแล้วนะครับผมจะขุดคุกเขานี่ผมเอาวัสดุปรับปรุงดินนี่ตัวนี้นะครับเนี่ยมันดูได้เลยนะตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับเนี่ยของผมนะถ้าท่านไหนคิดอยากจะปลูกเพราะว่าตัวนี้วัสดุปรับปรุงดินของปลานิลทองนี่เป็นอินทรีย์ปั้นเม็ดนะครับไม่ใช่ดินขาวไม่ใช่โดโลไมต์ปั้นเม็ดนะครับตัวนี้คืออินทรีย์เรามาขายในรูปของ วัสดุปรับปรุงดิน คราวนี้นี่หนึ่งหลุมนี่ผมแนะนำนะครับ1-2 กิโลใส่เยอะยิ่งดินดี2 กิโลแล้วคลุกเคล้าให้ดีคลุกเคล้าแล้วก็ปลูกเลยครับพอปลูกขึ้นมาเนี่ยครับใบมันจะดำใบมันจะสวยแล้วนี้คราวนี้การให้ปุ๋ยที่สวนผมให้ตัวนี้เลยครับให้ปุ๋ยตองเก้านี้เลยเนี่ยผมให้ตองเก้านี้เลยอันนี้ผมจะให้ดูว่าปุ๋ยในท้องตลาดเป็นยังไงนะครับของผมเนี่ยในท้องตลาดจะมี มี NPK สารตัวเติมคือโดโลไมต์ปั้นเม็ดแต่สารตัวเติมผมคืออินทรีย์นะครับอินทรีย์คราวนี้ถ้าเกิดการให้สวนผมก็มีวิธีการให้โดยการหว่านนะครับแต่การหว่านถ้าฝนมาเยอะมันก็ไปกับน้ำถ้าแดดส่องไนโตรเจนระเหยของผมจะขุด4มุมขุด4ด้านนะครับต้นขนาดนี้นะครับถ้าระดับท่วมหัวเนี่ยผมใส่อย่างน้อยก็3กำมือก็คือ3ขีด3ขีด3ขีดขุด4หลุมนี่คือประมาณกิโลนิดๆนะครับกิโล2ขีดต่อต้นของผมให้บ่อยไหมที่นี่สวนที่นี่อยู่ที่อีสานฝนน้อยผมให้เดือนพฤษภาที่มีฝนมิถุนาไม่ให้กรกฎาให้อีกรอบหนึ่งสิงหาไม่ให้กันยาเดือนนี้กันยาเนี่ยจะเข้าตุลานี่ให้ได้แล้วให้3รอบพอเพราะว่าที่นี่ไม่เหมือนภาคใต้ไม่เหมือนภาคตะวันออกที่มีฝน8แดด4อันนี้ฝน4แดด8 <laughs> ท่านผู้ชมต้องทำเหมือนผมนะครับนี่ปีเดียวนะครับทำไมปาล์มผมถึงใบดำใบสวยมาดูเลยทำไมถึงใบดำใบสวยปุ๋ยเคมีกับอินทรีย์แตกต่างกันตรงนี้นะครับอินทรีย์นี่จะทำให้เนี่ยเขียวนานเขียวทนนี่ดูครับเขียวข้ามปีเลยนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องเขียวเนี่ยเห็นไหมครับนี่ปาล์มปีเดียวนะครับนี่ปีเดียวนะถ้าปี2ปีครึ่งการันตีว่าสามารถตัดทลายขายได้แต่ถ้าจะได้เต็มที่คือ3ปี3ปีเนี่ยตัดขายได้เลยนะครับผมหวังว่าท่านผู้ชมที่คิดจะปลูกปาล์มนะครับอยากให้โตไวแล้งนี้ไม่ตายถ้าเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางแล้งนี้ไม่ตายทำเหมือนผมนะครับแต่ต้องปลูกต้นฝนนะครับอย่าไปปลูกปลายฝนต้นฝนนะครับผมมีเคล็ดลับมาฝากนะครับท่านไหนที่มาชมคลิปผมแต่ปลูกปาล์มไปแล้วปาล์มใบไม่สวยใบเหลืองผมมีเคล็ดลับนะครับท่านผู้ชมใส่ตัวนี้นะครับเอาตัวนี้ในอัตรา1ส่วนแล้วก็เอาปุ๋ยตอง9 1ส่วนคลุกเคล้ากันเลยนะครับหรือท่านไหนถ้าไม่คลุกเคล้าก็เอาวัสดุปรับปรุงดินใส่ต้นละ1กิโลแล้วก็ปุ๋ยตอง9นี่ขนาดนี้ก็1กิโลการันตีครับอินทรีย์นี่จะทำให้ใบดำใบสวยแล้วก็โตไวสามารถตัดทลายขายได้ภายใน2ปีครึ่งหรือ3ปีนะครับการันตี 2-3 ปีสามารถมีทลายตัดขายได้แน่นอนนะครับท่านที่เข้ามาชมคลิปผมอย่าเพิ่งเชื่อผมถ้าท่านยังไม่ได้ลองเพราะว่าผมไม่ได้กินปุ๋ยต้นไม้คือกรรมการใหญ่ถ้าได้ใส่เข้าไปแล้วคำตอบอยู่ที่ต้นไม้เด้อสิบอกให้ <laughs>